แล้วก็4คู่อย่าตัดออกอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเดี๋ยวผมก็ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับลูกศิษย์ FC ทั่วประเทศนะครับทั่วทั้งจักรวาลทั่วทั้งโลกที่งวดก่อนอาจารย์น๊อตตี้ทำสำเร็จแก้มือได้สำเร็จก็เสียดายที่เราเน้นไปที่09เยอะนะครับ แต่อย่างที่อาจารย์บอกว่า4คู่อย่าตัดออกมันมีอะไรบ้างมี09 07 97แล้วก็06 06นี้มาจากไหนก็มาจากไอ้09เม็ดเดียวคือ09 9กับ6นะอาจารย์ก็บอกตลอด ถ้ากลับหัวไว้ทุกคนก็ได้กันแล้วก็4คู่อย่าตัดออกบางคนนี่ยังดื้ออ่ะใครดื้อครับเอามือขึ้นมา เขกเข้าไปที่กระบาลตัวเองหนึ่งครั้งดื้อคืออะไรบอกว่าอย่าตัดออก4คู่ให้เอาหมดก่อนชอบตัวไหนค่อยมาเพิ่มทีหลัง เพราะทุกคนอาศัยดวงอาจารย์อาศัยดวงผมการที่อาศัยดวงผมคือผมเลือกให้4คู่เนี่ยก็ต้องเอาตามผมไม่ใช่ว่าไปตัดออกถ้าไปตัดออกเขาเรียกว่าอาศัยดวงตัวเองก็ต้องวัดดวงถ้าเอา09แล้วมันออกก็ดีไปถ้ามันไม่ออกก็เนี่ย บางคนบอกว่าทุนน้อยสอนอยู่ตลอดนะครับว่าทุนน้อยก็ซื้อตัวละ5บาทสิอย่างน้อยเราก็ได้ค่ากับข้าว ซื้อตัวละ10บาทก็ไม่หมดเยอะครับเอา4คู่เนี่ย ชอบตัวนั้นค่อยมาซื้อเพิ่ม ไม่ใช่ว่าไปตัดออกพอไปตัดออกแล้วมันถ้าตัดออกแล้วมันออกเนี่ยเราเจ็บใจนอนไม่หลับทำไมกูไม่เอา6กับ9ตัวเดียวกันมาคิดย้อนหลังนอนไม่หลับเครียดกูน่าจะเอาหมดเนี่ยเป็นทุกข์อีก แต่ถ้าเราซื้อหมดแล้วมันไม่ถูกเหมือนงวด42ใช่ไหมงวด16เมษายนที่เราซื้อกัน42 43อะไร32 40อะไรนะแล้วมันไม่ถูกงวดนั้นไม่ถูกก็คือจบไงเราก็ไม่ได้เครียดเลยก็คือเลขอาจารย์น็อตไม่เข้าก็ไม่ได้เครียดแต่พองวดนี้เราซื้อไม่หมดดันไปตัดออกเลขอาจารย์น็อตเข้า เครียดครับกลายเป็นตัวเองอะ เครียด นั่นแหละก็กลายเป็นเครียดแต่อย่างที่บอกครับไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนแม้กระทั่งตัวผมเองผมก็ไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนฉะนั้นเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านเราไม่ซื้อเราไม่เสียเงินนะครับโปรดใช้สติวิจารณญาณอาจารย์ไม่ได้บังคับไม่ได้บอกว่ามันจะออกนะครับไม่ซื้อก็ได้นะไม่ตามก็ได้นะ อ่ะก็สำหรับที่ผ่านมานะครับงวด16มีนาเราเข้า32เนาะ งวด1เมษาเราเข้า87เนาะถูกต้องไหมงวด16เมษาดังมากเราไม่เข้าเนาะเราหลุดแล้วก็งวด2พฤษภาเรากลับมาเข้าเนาะก็แปลว่า4งวดที่ผ่านมานี่เข้าไปถึง3งวดตัวเจาะเลยแล้วก็หลุดเพียงงวดเดียวนะครับไอ้งวดที่หลุดก็คืองวดที่ดังที่สุดก็คือ16เมษาผมโดนด่าเหมือนหมาเลยทุกคนจำได้ไหมคนมาด่าผมว่าไอ้น็อตกูซื้อกับมึง43นี่หมดต้องหมื่น ไอ้น็อต กูตามแล้วไม่เห็นใกล้เลยกูไม่น่าเชื่อมึงเลยพอแล้วกูเลิกตามมึงแหละ ไอ้ห่ากูนึกว่าจะแม่นไม่เห็นมีสีเลย โหขี้โม้โอ้โหไม่เห็นใกล้เลยดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคนเหล่านี้ ผมบอกไว้ก่อนนะ ผมเกลียดที่สุดเลยไอ้พวกเห็นแก่ตัวเนี่ยเห็นแก่ตัวคืออะไรเวลามาตามเลขเขาพอเขาให้ไม่ถูกด่าเขาเหมือนหมาทั้งที่เขาก็ไม่ได้บอกให้มาเล่น จริงไหมผมไม่ได้บังคับแล้วผมไม่ได้บอกว่ามันจะออกผมไม่ได้หลอกพวกคุณเพราะผมไม่ได้บอกว่ามันจะออก ไม่ตามไม่ซื้อไม่เสียเงินเนี่ยผมบอกอยู่เนี่ยพอซื้อไม่ถูกครับไม่เคยโทษตัวเองเลยที่ตัวเองไปซื้อเอาเองเพราะผมไม่ได้บังคับไม่ซื้อพอซื้อไม่ถูกด่าผมว่าหมดเป็นหมื่นทำไมไม่เก็บเงินหมื่นไว้กินข้าวล่ะครับ ใช่ไหมเพราะผมไม่ได้บอกว่ามันจะออก พอตัวเองซื้อไม่ถูก แทนที่จะให้กำลังใจกันแทนที่โอ้ไม่เป็นไรนะอาจารย์สู้ๆนะหวยมันมีเข้ามีหลุดแทนที่จะเข้าใจแล้วก็หนูเป็นคนซื้อเองหนูก็ให้อาจารย์สู้ต่อไปนะขอบคุณที่แบ่งปันแนวทางให้ฟรีแทนที่จะพูดไปแบบลักษณะแบบนี้ เห็นแก่ตัวครับด่าผม ไม่แม่นเลยในสีมึงอะไรเยาะเย้ยผมถากทางผมอีกเอ้าแล้วงวดที่มันถูกล่ะไอ้32ล่ะทำไมคุณไม่ซื้อคุณบอกว่างวดนี้คุณหมดเป็นหมื่นทำไมคุณไม่ซื้อไอ้งวด32เป็นหมื่นล่ะ ซื้อไอ้งวด87คุณไม่ซื้อเป็นหมื่นล่ะคุณมาซื้อทำไมงวดมันหลุดใช่ไหม ก็เพราะว่าดวงตัวเองมันไม่ดีหนึ่งไม่ดีและปู่ไม่ให้เพราะว่าใจไม่ได้ศรัทธาเพราะว่ากะมาเอาแค่ผลประโยชน์ตัวเองพอไม่ถูกผมยังบอกทุกครั้งเลยเวลาผมขอพรบอกว่า ปู่เอ้ยถ้าไอ้พวกที่มันเห็นแก่ตัวมาซื้อกับผมและซื้อแล้วจะมาด่าผมอย่าให้มันถูกกับผมเนี่ยท่านก็ไม่ให้สุดท้ายก็ไม่ถูกครับเพราะว่าปู่ท่านก็ไม่ให้พองวด เมื่อกี้2 พฤษภาไอ้พวกที่ด่าผม16 เมษายนมันเลิกตามมันดังมากมันไม่เชื่อใจผมบอกว่าไม่ตามนะผมบอกดีอย่าตามนะพวกคุณคือพวกขัดดวงคนอื่นผมพูดในคลิปใช่ไหมพอไม่ตามนะผมไม่บอกปู่ไอ้พวกที่ไม่ตามเราที่ไม่ศรัทธาเราที่มันมาแค่ผลประโยชน์มันไม่ตามเราแล้วเนี่ยมันเลิกตามเราแล้วเนี่ยปู่ออกให้มันดูหน่อยเป็นไงเลขก็ออก06ถึงจะไม่ได้09เพราะ09ผมเน้น ผมก็เสียดายครับถ้าออก09ผมก็ได้เยอะออก06ผมก็พอได้นิดนึงนะครับ แต่ก็แปลว่าปู่ท่านก็ให้ท่านก็เมตตาพอไอ้พวกนั้น เห็นไหมพองวันนี้เข้าหายหัวครับไม่กล้าเม้นกันคงแบบนอนเจ็บใจโหเป็นเพราะกูแน่เลยตอนกูตามมันไม่ออกกูเลิกตามออกเลยไอ้น็อตนี่มันก็ นี่ก็คง พอไม่เข้าเดี๋ยวก็มาด่าผมอีกฉะนั้นฟังผมนะครับถ้าจะตามแล้วมาด่าผมใครก็ตามที่ใครก็แล้วตามที่ฟังคลิปนี้อยู่ ถ้าจะตามแล้วมาด่าผมอย่าตามบล็อกเลยครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องตามนะครับตามไปก็ไม่ถูกหรอก เนาะไม่ต้องพูดนั่นพูดนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ พี่บอกว่าพี่ไม่ชอบผมนั่นคือปัญหาของพี่พี่กดบล็อกผมเลยไม่ต้องดูนะครับผมอาจจะฟังแล้วเอ้ยไออาจารย์คนนี้พูดไม่ดี พี่ตัดสินผมแค่คำพูดตรงเนี้ยพี่บล็อกผมได้เลยนะครับถ้ามีคนบอกว่าผมไม่ดีพี่ไปฟังจากเขามา พี่เชื่อเขาแล้วก็ เดินออกจากชีวิตผมไปนะครับผมไม่สนใจผมจะสนใจและแคร์แค่คนที่รักและศรัทธาผมอย่าเสียศรัทธางวดเมื่อกี้ผมบอกว่าผมเนี่ยคือธานอสถล่มสัญจรธานอสคือซูเปอร์ฮีโร่ในอเวนเจอร์ เป็นตัวละครที่แค่ดีดนิ้วนี่คนก็หายทั้งจักรวาลเป็นตัวละครที่เก่งมากแล้วนอตด้วยไงผมก็เลยเป็นธานอสนะครับธานอสก็ถล่มงวดนี้เป็นธานอสถล่มจักรวาลครับผมจะถล่มจักรวาลเลยแบบที่นี่ งวดนี้ก็คือ16 พฤษภาคม 2568 ซื้ออะไรก็ได้เป็นแนวทางนะครับขอให้มี2ซื้อยังก็ได้ขอให้มี2 2 1 29 19 24 21 29 19 24 3ตัวมี219 214 219 214เม็ดเดียว2112รูด2พี่น้องไม่รู้นะว่าจะออกไหมนะครับไม่ซื้อไม่เสียเงินนะนี่คือใบแดงส่วนเลขธูป ผม
ต้นธูปนี่ ไปเน้นบนเนาะปูเนาะจังสั่นเนาะปูเนาะ ผู้ใดมักก็ได้นะครับ
อนุโมทนาบุญกับคนที่ร่วมถวายผลไม้กับอาจารย์มาโอ้โหเยอะมากนะครับก็จะซื้อผลไม้ที่เหลือก็เก็บไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟเนาะก็อนุโมทนาบุญด้วยกันแล้วก็ จะจุด วันนั้นเลยแล้วก็จะรอดูเลขธูปแล้วก็จะไปซื้อลอตเตอรี่งวดนี้ถ้าถามว่าชอบตัวไหนนะ ผมจริงๆผมมีนัดถอนฟันวันที่24ซึ่ง24นี่ก็สวยนะแต่21 29 19 24นี่เอาหมดก่อน ผมว่างวดนี้มันอาจจะแอบไปเหมือนงวด87ไหมถ้าเหมือนงวด87งวดนั้นมันก็คงเป็น19เนาะ ผมก็คงหาซื้อ21ผมยังชอบตัวเม็ดเดียวมากกว่า21กับ19อ่ะ ส่วน29กับ24ผมก็เอานะแต่ว่าผมจะเอาเยอะก็คงเป็น21กับ2กับ19นะครับที่จะเยอะในงวดนี้เอาเยอะสุดก็คงเป็น21นะครับ หลายคนถามว่าอาจารย์อยากได้3ตัวที่3ตัวเราไม่ค่อยเข้าทุกคนสังเกตไหมว่าเวลาผมขอพรนะผมขอว่าอะไร ผมขอว่า4คู่นี้ขอให้มาล่างก่อนขอให้มาล่างก่อนตัวไหนก็ได้อย่างน้อยมาล่างมันสบายใจทุกคนถ้าไปลุ้นบนถ้ามันไม่เข้านะมันแย่เห็นไหมว่าเมื่อกี้ออก06แล้วคือจบเลย ผมก็เลย1เราได้ลอตเตอรี่ด้วย นะครับส่วนบนก็แล้วแต่ปู่จะเมตตาแต่ส่วนมากผมจะขอล่างก่อนนะครับก็เป็นประมาณนั้น ก็หลายคอมเมนต์นะครับที่ ยังเม้นทำให้ผมฮิวใจแล้วก็มีพลังบวกก็คือคอมเมนต์ที่ ไม่ถูกก็สู้ไปด้วยกันให้กำลังใจอาจารย์ แล้วก็แบบศรัทธาไม่เสียศรัทธาก็คือแบบไม่ได้เกี่ยวกับหวยอ่ะชอบในสิ่งที่อาจารย์เป็น ผิดถูกก็ไม่ได้ว่าอาจารย์ก็คือคนที่มาเม้นให้กำลังใจผมกราบขอบพระคุณมากครับอย่างที่บอกครับปาฏิหาริย์มักจะเกิดในยามที่เราต้องการเสมอ นะครับปู่ท่านรู้ท่านดูออกนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลท่านก็ให้ท่านก็เมตตายินดีและนี่คือของขวัญของพวกคุณ